สวัสดีค่ะ วันนี้มะหมาสตอรี่ EP 6 จะมา เนาะจะพาน้องหมามา ใส่ชุดคู่นะคะชุดคู่ นะคะเสื้อคู่ นะคะ แทนแทน มีสายจูงด้วย นะคะมีสายจูงด้วย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะคะ ชืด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  เป็นเสื้อคู่นะคะ ตัวนี้ก็มีสายจูงนะคะ สายจูงยังไม่เอาออกจากถุงเลยนะคะยังไม่เอาออกจากถุงเลย นะคะ ลองดู ว่า จะใส่ได้ไหมเพราะว่าปกติแล้วก็ ไม่ค่อยได้ฝึกจูงนะคะมีแต่ปล่อยให้เขาวิ่ง ปล่อยให้เขาวิ่งเล่นนะคะเป็นอิสระ นะคะไม่เคยได้จูงเลย นะคะไม่เคยได้ใช้สายจูง นะคะอยู่ในถุงนะคะเป็นสายจูง แบบเดียวกันนะคะเป็น นะคะแบบเดียวกัน นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูว่า ไอโกะกับเคโร จะใส่เสื้อ แล้วก็ใช้สายจูงนะคะในการที่จะพาไปออกกำลังกาย ได้ไหมนะคะเดี๋ยวเราดูกันนะคะ ตอนนี้ก็ฝึกใส่ให้กับ ไอโกะแล้วนะคะ ก็เอามารอเคโรอยู่นะคะเพราะว่า เคโรยัง ไม่สามารถที่จะใส่ได้เลยนะคะเพราะว่า ไม่เคยฝึกเขานะคะ ไอโกะก็ไม่คุ้นนะคะไม่คุ้นกับการใช้สายจูงเช่นกันนะคะด้วยความที่ว่า เราเลี้ยงแบบอิสระนะคะเราก็ปล่อยให้เขาเล่น นะคะไม่มีการฝึกจูงสักทีนะคะไม่รู้ว่าจะ ไปรอดไหม นะคะก็ รอชมดูนะคะว่า ไอโกะกับเคโรจะให้ความร่วมมือหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เคโรก็ ยังใส่สายจูงไม่ได้เลยค่ะ นะคะ แต่ว่าไอโกะก็ น่าจะได้อยู่นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะพาเดินได้ไหมนะคะ สรุปว่าปฏิบัติการใช้สายจูงไม่ประสบความสำเร็จเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ยอมนะคะเขาไม่ยอมเขาไม่ ให้ใส่ชุดคู่แล้วก็วิ่งเล่นอยู่ในบ้านเหมือนเดิมนะคะ ก็เราก็เลี้ยงตามธรรมชาตินะคะก็ ไม่ได้ อยากจะให้เขาทำอะไร ตามที่เรา ฝึกนะคะ เพราะว่าเราก็ ไม่ได้ ฝึก ให้เขาเรียนรู้นะคะ ก็แค่วิ่งเล่นหยอกเล่นนะคะ กันตาม ธรรมชาติของเขา นะคะ เคโร เคโรใส่ ชุดคู่นะคะ กับไอโกะเนี่ยก็หยอกกันไปหยอกกันมานะคะ เหมือนเดิม นะคะไอโกะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ